สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพวันนี้ผมได้พาทีมงานบริษัทเดลี่ฟินหรือ Power Network Corporation จำกัด จังหวัดนครราชสีมานะครับมาเที่ยวที่เขื่อนลำแชะ อำเภอคอนบุรีนะครับขณะนี้เราเดินทางมาจากตรงพระท่าแพเนี่ยตั้งแต่สามโมงเช้านะครับขณะนี้มาถึง บ่ายเที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็จะถึง น้ำตกวังเต่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองเห็นแพ แพที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับครับเขาใช้สองแพเนี่ยความเร็วเนี่ยจะจะจะเร็วกว่าเราเป็นอีกประมาณสามเท่าตัวนะครับแต่ว่าเลดี้ฟินวันนี้ที่เรามาเนี่ยใช้แพ ดันกันอยู่ทั้งหมดอยู่สามแพ จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการเคลื่อนวันนี้เราจะขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งวันนี้เราได้สื่อหนังสือพิมพ์ ทันข่าวทีวีพลังไทยนำโดย ท่าน นายกวินัยนะครับและก็ท่านพี่
มงคลประเดชค่ายครับ
ท่านพี่มงคลครับวันนี้อาจารย์วงศธรเนี่ยในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์และก็เป็นผู้นำของเลดี้ฟินเนี่ยเป้าหมายของผมต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ในแหล่งท่องเที่ยวของคอนบุรีในฐานะที่ท่านเป็นสื่อแล้วเนี่ยท่านมองเห็นยังไงครับผมขอสัมภาษณ์ครับ
เป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคนโคราชนะครับ เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าพัฒนาปรับปรุงให้มันดีๆ มันก็จะเป็นธรรมชาติ แล้วสวยงามมากแล้วไม่ไกลนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติได้ ได้เรื่องของของโอโซนนะครับ แล้วก็ ต้องช่วยกันดูแลแหล่งน้ำตรงนี้แหละให้สะอาดใสอย่างเงี้ยจะเป็นเป็นชักชวน
ครับ
ชาวต่างชาติ ในประเทศด้วย คนในประเทศไทยเราด้วยจะจะได้มา
ผมก็อยากจะฝากท่านผู้สื่อข่าว หนังสือพิมพ์ทีวีพลังไทยเนี่ยนะครับได้ส่งไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่ที่ย้ายเข้ามาฝากให้ท่านมามองเห็นแหล่งท่องเที่ยวที่ที่แห่งนี้วันนี้นะผมได้สัมภาษณ์นี้ก็จะส่งไปที่ พลังไทยนะครับข่าวทีวีเพื่อให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มองเห็นว่าที่แหล่งนี้เป็นหม่องเป็นแหล่งที่น่าจะจัดแหล่งท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับก็ขอขอบพระคุณที่ท่านได้มองเห็นโอกาสวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือท่านนายทหารเกษียณครับท่านมนตรีครับมีความคิดอย่างไรท่าน
รู้รู้สึกว่าเออมันมีความสุขจริงๆ ดูทิวทัศน์รอบข้างแล้วมันก็ น่าท่องเที่ยว ก็เชิญชวนนะ
ท่านมากี่ครั้งครับที่นี่
อ่าครั้งที่สอง
ครั้งที่สองมาครั้งแรกมาในกลุ่มของ
ของของนามของไอ้หน่วยข่าวกรองของสท
ครับขอบคุณครับอันนี้อีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นนายทหารยศร้อยโทท่านมองเห็นในแหล่งท่องเที่ยวไงครับเดี๋ยวเปิดแมสให้ดูหน่อยครับ
ก็ครับ ก็
สัมภาษณ์
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากครับ น่าจะอยู่ใกล้แต่ว่าการประชาสัมพันธ์ของเรายังไม่ค่อยดีเพราะว่าผมอยู่ใกล้ผมยังไม่รู้เลยว่ามีแพ
โอ้โหครับเพราะฉะนั้นขนาดท่านเป็นนายทหารนี่ก็ขาดการประชาสัมพันธ์วันนี้ถือว่าบริษัทเลดี้ฟินหรือ Power Network Corporation นะครับได้เปิดโลกทัศน์ในแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่น้ำใสสะอาดนะครับแล้วก็บรรยากาศดีสุดครับขอขอบพระคุณครับมาโอกาสนี้สวัสดีครับ